สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญพยัคฆ์พันล้านสร้างบารมี หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เนื้อลงยาลายธงชาตินะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาลายธงชาติ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ คลิปนี้นะคะ องค์พระก็จะเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ องค์พระนะคะมีความสวยสมบูรณ์เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาท องค์พระจะสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเกือบสองเท่าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ค พระเครื่องสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ